ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับ BMW X1 คันนี้ครับ นี่ครับกับชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะฮะ แยกชิ้น Groundzero ตรงรุ่นครับ sub 8 นิ้วแล้วก็ไฮไลท์ก็คือ Amp DSP Groundzero ครับที่ใช้กับ BMW โดยตรงครับคันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้กำลังจูนเสียงกันอยู่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวตอนจูนเสร็จนะครับเรามาดูกัน โอเคแล้วนี่ผมก็ปรับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับแล้วก็ ผมจะเงียบๆนะครับแล้วดูที่กราฟนะครับ เห็นไหมครับ กราฟก็ได้เป็นกราฟที่ค่อนข้าง smooth เลยครับแล้วนี่ก็คือการปรับแต่ง Equalizer บวก Time Alignment ของคันนี้ครับ อ่ะเรามาฟังกันดูครับก่อนที่จะ เก็บเรียบร้อยนะครับ ฟังเพลงประจำของผมเลยครับ เพลงนี้ครับ สิ่งที่แตกต่างขึ้นมานะครับก็คือเห็นไหมครับเสียงเทแชมเปญเสียงเขย่าแก้ว เสียงเปียโน มีความสะอาดชัดขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยครับ เรียกว่าคีย์เปียโน ที่เคาะลงไปเนี่ยชัดขึ้นอีกครับ
朋友越来越多，
และที่สำคัญครับอันนี้ฮะไฮไลท์เลย
但是寂寞并不因此而少一点。
นักร้องครับคราวนี้เมื่อมี Time Alignment กับการปรับในโฟกัสอยู่ตรง
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，
ข้างในเลยครับ เห็นไหมครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
แซกโซโฟนจากด้านซ้าย
并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
เสียงลมได้ยินเลยครับ
想一想，
โอเคแล้วเป็นเพลงที่เป็นเบสครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求。
นี่ครับ สามารถจะเปิดดังขึ้นอีกครับ สิ่งที่รับรู้ได้คือว่า Impact ของมันเนี่ยนะครับความชัดเจนการสั่นสะเทือนนี่มากขึ้นอีกครับ รู้สึกได้ถึงพลังที่ support ขึ้นมาเลยครับ โอเคครับ นี่แหละครับ แล้วก็ เราก็รวบรัดครับ ระบบนี้นะครับ ก็ยังมี Android นะครับ กดทัชสกรีนเข้าไปนะครับ นี่ครับ นะฮะ ตัวนี้ครับ ลูกเล่นจะเหมือนกับ ของรถรุ่นใหม่นะครับ แต่มีอันนี้ครับ แอปพลิเคชันเข้ามาก็จะมีทั้ง Google Map นะครับ YouTube JOOX นะครับ MX Player มาลองดูครับ อันนี้สำหรับคนที่ เน้นเรื่องการดูหนังเนี่ย ถ้าเล่นชุดนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า คุ้มมาก นี่ครับ ภาพคมชัดขึ้นอีกครับ และที่สำคัญครับ ภาพคมชัดทีเดียวครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ พอย้อนกลับมาเราก็กลับเป็นเพลงได้เหมือนเดิมครับ หรือจะไปดูหนังนะครับ หนัง นี่ฮะ forward เลยครับ
Dominic Toretto, you don't know me. You're about to.
Looks like the sins of London have followed us home.
Remember Owen Shaw? This is his big bad brother.
We're being hunted.
ประมาณนี้ครับ สำหรับจอตัวนี้ครับ X1 ครับ ใครที่ใช้รถ X1 อยู่นะครับ ติดชุดนี้ครับ ทั้งจอ Android ตรงรุ่นแบบนี้ครับ เปลี่ยนโฉมลุคเป็น X1 ตัวใหม่นะครับ รวมถึง ลำโพง Groundzero ที่เป็นไฮไลท์จริงๆครับนะครับ แล้วถ้า ท่านต้องการให้มันสุดกว่านี้ครับ ก็นี่ครับ Processor Amp DSP Groundzero ครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ